ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เกดก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ มื้อนี้นะคะเฮาก็สิได้มาตามแนวทางนะคะ ของอาจารย์ลาวานะคะ สูตรตารางนะคะ ของอาจารย์ลาวานะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าบนเข้าล่างนะคะ เพราะว่าเพิ่นให้เน้นที่ 9 นะคะ ตัวกันตัวรองก็คือ 4 นะคะ แล้วก็ 8 นี่นะคะ ก็เข้าล่างนะคะท่านผู้ชมนะคะ คันบ่มีภายในสี่ตัวนี้นะคะ อาจารย์ลาวาเพิ่นว่าอย่าไปซื้อนะคะ เสียเงินถิ่มซื่อๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ ที่ทางช่องได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวงวดนี้เฮาก็ตามต่อกันแล้วกันนะคะ ว่าอาจารย์ลาวาจะให้ตัวใดย้ำตัวใดนะคะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้เน้นนะคะ เน้นที่เลขในตารางนะคะ บ่ได้เน้นที่เลขจับคู่นะคะท่านผู้ชมนะคะ คันท่านใดชอบถึงตามนะคะ ท่านใดขัดก็ผ่านนะคะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นจับคู่ก็หลุดนะคะ ก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างนะคะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้กับทางช่องนำแน่เด้อค่ะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดตัวเลขเด็ดๆแนวทางดีๆจากทางช่องเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งแต่ตัวเลขไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ เราก็มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ แล้วมาเขียนตัวใหญ่ๆให้เบิ่งกันแล้วกันเนาะค่ะ แนวทางนะคะ ของอาจารย์ลาวานะคะ หนองคายนะคะ ตามที่เกดได้ว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็เน้นให้ที่ 9 เนาะค่ะ ตัวกันตัวรองคือ 4 เนาะค่ะ เข้าบนเข้าล่างเลยเนาะค่ะ 9 ก็ติด 8 ก็ติดนะคะท่านผู้ชมนะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่นะคะ หลุดนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้นะคะ เพิ่นให้เน้นนะคะ เน้นที่ในตารางนะคะ ในตารางนี้นะคะ คันบ่มีสี่ตัวนี้ห้ามซื้อนะคะ เพิ่นบอกไว้นะคะเนาะ เฮาก็ลดต้นทุนอีกเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเขียนกันเลยนะคะ ตัวใหญ่ๆให้เบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเพิ่นให้ตัวใดนะคะท่านผู้ชมนะคะ อาจารย์ลาวานะคะ สูตรในตารางคือเก่าเนาะค่ะ อาจารย์ลาวาหนองคาย งวดวันที่ 17 มกราคม 2566 นะคะ ค่ะ เลขติดนะคะ ในตารางนี่นะคะ ติด มี 0 มี 5 มี 0 มี 3 มี 5 มี 4 นะคะท่านผู้ชม มี 0 นะคะ เลขติดนะคะ เอาปากกาแดงไปทางไหนวะ ค่ะ ทุกแนวทางนะคะ เกดก็ได้เอามาเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะนะคะ เพราะว่าเกดก็ได้เอามาตอนพี่ตอนน้องคือกันนะคะ เฮาก็บ่รู้จักนะคะ ว่าเลขมันจะออกตัวใดนะคะท่านผู้ชมนะคะ สิเข้าสิหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าแนวทางนะคะเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ที่เอามาฝากพี่ฝากน้องนะคะ ให้มานะคะ มี 0 นะคะ มี 0 มี 5 มี 3 มี 4 นะคะ นี่แหละค่ะ เลขในตารางนะคะ เดี๋ยวเกดขีดใส่ในตารางให้นะคะ บางคนว่าเกดเลขกันอาจารย์ลาวานะคะ เลขกันสูตรตารางว่ามีบ่เนาะค่ะ เกดก็บ่ได้ขีดแบบนี้ให้นะคะ บางทีนะคะ เกดก็ลืมนะคะ อันนี้นะคะ เพิ่นให้มาแค่สี่คู่นะคะ สี่โตแค่นั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ สี่โต สี่ นี่แค่นั้นนะคะ ท่านใดมักนะคะ อาจารย์ลาวานะคะ นะคะ เพิ่นให้เน้นนะคะ ให้เน้นที่ 3 นะคะท่านผู้ชม ให้เน้นที่ 3 นะคะ งวดนี้นะคะ ให้เน้นที่ 3 นะคะ เน้นที่ 3 ตัวรองนะคะ ก็คือ 0 นะคะ เดี๋ยวเกดมาเขียนให้เบิ่งนะคะ อันนี้ตัวรองนะคะ อันนี้ให้เน้นนะคะ เน้นตัวนี้ จับคู่ใส่ตัวใดก็ได้นะคะ 3 นี่นะคะ เอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้นะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วเพิ่นก็ให้มานะคะ จับคู่นะคะ จับคู่บนล่าง บนล่าง ค่ะ จับคู่ให้บนให้ล่างนะคะ ค่ะ ให้มานะคะ มี 35 มี 35 03 73 ค่ะ แล้วก็ตัวกันนะคะ อันนี้ตัวกันนะคะ กัน 56 นะคะ ลงให้นะคะ แคปหน้าจอไปเลยเนาะค่ะเนาะ นะคะ นี่แหละค่ะ เพิ่นให้มานะคะ แนวทางนะคะ ล่างนะคะ อันนี้ตัวเน้นนะคะเนาะ แล้วเกดขีดเบิ่ง คนเห็นกันชัดๆ นะคะ สามคู่นี้นะคะ ให้เน้นนะคะ ตัว 56 นี่นะคะ เป็นตัวกันนะคะ 56 เป็นตัวกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แนวทางนะคะ ของอาจารย์ราวานะคะ ที่เพิ่นให้แนวทางมาเนาะค่ะเนาะ คันบ่มีภายในสี่ตัวนี้นะคะ ห้ามซื้อนะคะ เฮาสิได้ประหยัดทุนเฮาอีกนะคะ เพิ่นว่าคันบ่มีภายในสี่ตัวนี้นะคะ ซื้อไปก็เสียเงินถิ่มซื่อๆ นะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ของอาจารย์ราวาหนองคาย งวดวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2566 เลขติดนะคะ มี 0 มี 3 มี 5 มี 4 ตัวรองนะคะ ก็คือ 0 นะคะ ตัวเด่นนะคะ ก็คือ 3 นะคะ คันบ่มักนะคะ ตัวเลขที่เพิ่นจับให้นะคะ ก็สามารถนะคะ เอาไปจับใส่กันกับตัวอื่นได้เด้อค่ะ ในตารางนี้นะคะ เล่นได้นะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าบนเข้าล่างนะคะ ทั้ง 96 ทั้ง 58 นะคะ แต่ว่าจับคู่ให้หลุดนะคะท่านผู้ชม จังใดก็แคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเฮงๆ รวยๆ ก็แล้วกันนะคะ สำหรับท่านใดชอบก็ตามนะคะ ท่านใดขัดก็ผ่านนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดก็อย่าว่ากันนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ